สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูภูมิปัญญาท้องถิ่นชนเผ่าในอำเภอคลองลานกันนะครับ ที่แรกที่เราจะพาทุกคนไปคือชนเผ่าเมียนนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านคลองปลาอำเภอคลองลานตำบลคลองลานพัฒนา จังหวัดกำแพงเพชร เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่คลองปลาเลยนะครับ ไปเลย ตอนนี้เราก็ถึงกันที่บ้านคลองปลาแล้วนะครับ ทุกคนนี่คือชุดของชนเผ่าเมียนนะครับ คือเรามาไม่ทันนะครับ คือเขาไปทำธุระในเมืองครับ ก็คือถ้าทุกคนจะมาก็คือต้องมาวันเสาร์ครับ เขาจะเปิดตลอดเลย แต่นี้เรามาวันพุธครับ มันก็เลยมีได้แค่ชุดเดียวครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันต่อเลยครับ เดี๋ยวไปที่ที่สองต่อเลยครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปอยู่ครับ ที่บ้านเพชรนิยมอำเภอคลองลานตำบลสักงาม จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็คือบ้านปากากยอครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่บ้านปากากยอแล้วนะครับ คือวัฒนธรรมที่นี่ดีมากเลยครับ ตอนนี้พวกเรากำลังเดินสำรวจภายในหมู่บ้านอยู่นะครับ มีวัฒนธรรมมากมายเลยครับ ส่วนนี้ก็เป็นการทอผ้าของชนเผ่าปากากยอนะครับ เขาทอได้ละเอียดมากเลยครับ นี่ครับวัฒนธรรมของชนเผ่าปากากยอครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ที่สามต่อเลยนะครับ ไปกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางไปที่บ้านมงคลองเตยนะครับ ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตตัดภาพไปที่คลองเตยเลยนะครับ นี่นะครับนี่คือการปักผ้าของชาวม้งบ้านคลองเตยครับ เป็นการปักลวดลายของผ้าครับ การปักผ้าต้องใช้ความชำนาญและความพิถีพิถันนะครับ ถึงจะปักลวดลายออกมาได้สวยงามครับ ในส่วนของต่อมานะครับ เป็นการตีพิมพ์เครื่องเงินครับ เพื่อนำมาเครื่องประดับครับ และของตกแต่งของเสื้อผ้าครับ ในส่วนของตอนนี้ก็ได้จบลงแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ขอบคุณมากครับ